คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้ไหม สั่งของแต่ไม่ได้ของ แต่นี่ ของที่เราไม่ได้สั่ง แต่เราได้มาได้ไง วันนี้นะครับเราจะมาเปิดเรียกว่าซองพัสดุที่เรียกว่าไม่ได้สั่งแต่ได้มายังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน มีจำนวนแบบเยอะมากๆ อันนี้เป็นของคร่าวๆที่เราเก็บไว้เป็นเวลาร่วม แปดปีแปดปีไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่แปดปี แปดปีน่าจะเป็นอย่างอื่นนะครับผม อันนี้เป็นเวลาประมาณคร่าวๆตีประมาณ สองถึงสาม เดือน อะไรประมาณนี้ก็คือขอเกริ่นกันว่าตอนแรกเนี่ยมันจะมีพัสดุแบบนี้ส่งมาให้รุ่นพี่เรา คนหนึ่งพัสดุเหล่านี้ก็จะมีจำพวกเทียน มีกระดาษลังลองเก็บรวบรวมดูโอ้ดูว่ามันจะได้เยอะสักแค่ไหน งั้นเดี๋ยวเราจะมานับกันนะครับพี่บ่าวว่ามีทั้งหมดกี่ซอง และในแต่ละซองเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะครับผม ไปดูที่ซองแรกกันเลย นี้มาจาก กรุงเทพครับผม โอ้โหมาไกล
กรุงเทพมหานคร เฮ้ยชิ้นแรก
ชิ้นแรกเป็นเทียนครับผม
ว้าว
เขาจะส่งเทียนมาทำไมครับ
หรือว่าเดี๋ยวเล่นของ
อ่า ช่วงนี้เข้าสู่ประสบการณ์คนหัวลุก
ใช่ครับ
อ่า หรือว่าเป็นประสบการณ์นั้นแบบ ไม่หรือว่ารุ่นพี่รุ่นพี่ผมก็โดนทำของ
เฮ้ย
<laughs> หรือว่าเขาอาจจะหวังดีก็ได้ครับผม
อืม
ส่งเทียนให้เอาแบบไปถวายทำบุญอะไรอย่างนี้
อ่าหรือว่าเวลาไฟดับ
อ่าเออจริงๆหรือเขาอาจจะหวังดีนะส่งเทียนมาเผื่อเวลาไฟดับ
อ่าโอเค ใช่
เออ
ชิ้นที่สองครับ
คนไทยเราเป็นคนมีน้ำใจนะครับผม
เออ ต้องของแท้
อันชิ้นที่สองนี่ก็เป็นเทียนอีกแล้วครับ
โอ้ยสงสัยก็กลัวไฟดับ
เทียนอีกแล้วครับผม
ว้าว งั้นเดี๋ยวลอง speed เลยดีกว่า
ได้ครับผม อ่านี่นี่ก็เทียน อันนี้ก็เป็นเทียนครับ แน่เสียดายนะฮะช่วงนี้พ้นเข้าพรรษาไปแล้ว
เออได้ยิงเอาไปไหววัด
จริงๆเอา เอาไปถวายวัดซะหน่อย ได้บุญไปอีกเลยเนี่ย นี่ก็ยังเป็นเทียนอยู่นะครับผม
โอ้
นี่ก็เทียนครับผม นี่ก็เทียนอีกแล้วครับผม นี่ก็เทียนอีกแล้วครับ แต่มันก็มีบางอันเริ่ม เริ่มเหลวบ้างนะครับ เพราะว่าเราเก็บไว้นานแล้ว นี่ก็เทียนอีกแล้ว อ่าใช่ครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ชื่อคนส่งเนี่ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะครับจะมีทั้งกรุงเทพมีทั้งกำแพงเพชร มีทั้งชัยนาท มีสลับจังหวัดไปเรื่อยๆครับ นี่ก็เทียนอีกนะครับผม จริงๆนะถ้าเขาจะส่งของมาทำไมเขาไม่ส่งของดีๆมาให้
มันต้องมีอะไรเล่เล่ในแน่เลย
นี่ก็เทียนอีกแล้ว นี่สิบสามครับผม อันนี้ได้ของใหม่ครับผม
เฮ้ยอะไรครับ เฮ้ยเฮ้ย
กระดาษลังครับผมอ่านี่เทียนอีกแล้วแปดปี
เฮ้ย แบบปีน้องแบบปี เดี๋ยวค่อยนับค่อยนับ
นี่ก็เทียนอีกแล้ว
กรรไกรก็
นี่ก็เป็นเทียน
กรรไกรมีแต่ไม่ใช้
นี่ก็เทียนอีกแล้ว อืมกระดาษลังอันที่สองครับผม
อืม
ในซองนี้มันมีน้ำด้วยครับผม
ชิบหายแล้ว
นี่ ดู ยังเป็นรอยเปียกอยู่เลย
อ่าสองตัว น้ำอะไรใส่ไหม
อืม
ชิบหายแล้ว
อาจจะเป็นน้ำมนต์น้ำมนต์ที่ใส่มาก็เป็นเทียนเหมือนเดิมครับ นี่ก็ยังเป็นเทียนอีกครับผม
เฮ้ย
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 อันนี้อันใหม่
เฮ้ยของดีอันนี้ ว้าว เฮ้ย
นี่เขาส่งซิมมา
อ๋อซิมอะไร
เดี๋ยวผมดูข้างในก่อนนะครับว่ามีหรือเปล่า
ซิมที่เป็นซองเปล่าน่ะ
อ๋อเป็นซองซิมครับนี่ข้างหลังเขาจะเอาออกไปหมดแล้ว อันสุดท้ายก็ยังเป็นเทียนครับผม
อืม นะครับลองทายดูกี่ชิ้น
นี่คือพัสดุ พัสดุ ทั้งหมด
ได้เด็ด
เทียนมีทั้งหมดยี่สิบครับ
โอ้แล้วก็
อันนี้หนึ่งซอง มีทั้งหมดยี่สิบสามครับ
โอ้
ยี่สิบสามพัสดุที่เราไม่ได้สั่ง
ผมว่าที่ที่หลังเราเราต้องแก้แก้เผ็ดโดยที่เราไม่รับของดีกว่า น่าจะดีกว่าไหม
อ่าแล้วทุกครั้งนะครับรายละเอียดก็คือจะมีพัสดุ ให้มารับแต่ว่าจะไม่มีการเก็บเงินใดๆทั้งสิ้น
ใช่
อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเพราะอะไร
คิดผมผมคิดว่านะผมคิดว่าเขาต้องเอายอด ยอดค่าส่ง
อืม เราจะเป็นเรื่องของไสยศาสตร์
เอ้ยไม่มันเรื่องของผลประโยชน์
อ่า
แต่ผมเคยไปอ่านในนู้นนะในในเน็ต เขาบอกว่าเหมือนจะเอาทำยอดอะไรสักอย่าง
อ
ของแอปื
ม
สีสี ทุกสีทุกสีเลย บอกไม่ได้สีไหน
ถ้าแบบทำยอดนี้ก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีนะครับผม
ไม่ดีเลยครับ
ใช่ทำแบบนี้
แต่ว่าเหมือนบางคนไม่ได้สั่งของแต่เก็บเงินปลายทางก็ระวังนะครับ
ใช่ เนี่ยนะครับคือถ้าจะส่งถ้าจะส่งมาจริงๆนะครับแนะนำครับส่งของที่มีประโยชน์ครับ
ของที่กินได้ก็ได้
อืมส่งของกินก็ได้ครับ
ของกินชิ้นละห้าบาทอะไรพวกนี้ก็ได้นะ
ส่งลูกอมมาก็ได้ครับ
เออ
ไม่ส่งเทียนหักหมดแล้วไง
เอาไปใช้อะไรไม่ได้เลย
อ่า นี่ไงคอนเทนต์ต่อไป มังกรพ่นไฟ
น่าสนใจนะเออหรือว่าเขาส่งมาให้เราเล่น
อ่า เออหรือว่าเขาอาจจะดู Youtube เราอยู่
อ่าก็เป็นได้
ก็เป็นได้ นี่นะครับผมก็เป็นของทั้งหมดนะที่ได้จากพัสดุที่เราเก็บมา
ที่เราไม่ได้สั่ง
เออที่เราไม่ได้สั่ง
ใช่
ก็มีเทียนเหลวๆบ้าง ก็เป็นพวกกระดาษลัง อันนี้ก็เป็นซองซิมเปล่านะครับผม
ใช่เศษซิม
เศษซิม
เศษ เศษกระดาษ
อ่าฝากถึงคนที่ส่งนะครับผม ถ้าส่งมาแล้วเนี่ยถ้าเป็น เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้พวกเราด้วย
อ่า
แต่ถ้าดูคลิปเราอยู่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยว่าผมเป็นคนส่งครับเอออะไรแบบนี้อยากเห็นหน้าเออ
อ่า ใช่ครับ <laughs> ใหญ่หน้า
อยากเห็นหน้าว่าใครส่ง อยากรู้อยากรู้จริงๆยิงโชว์หน้ามาเลย
ใช่ เออ
อ่าแบบขึ้นหน้ามาเลยแบบโอ้โหจะดีดป๊อปอัพขึ้นมาเลยเนี่ยใครว่าใครเป็นคนส่ง
ได้
แบบมันจะมีสักกี่คนส่งแบบนี้มาให้เรา
อ่าใช่
ใครมันจะหวังดีดูดิพี่บ่าวกลัวบ้านเราไฟดับส่งเทียนมาให้
เออ ใช่หรือว่าเขาเขาอยากให้เราเล่น
เอออยากให้เราเล่นมังกรพ่นไฟแน่ๆเลย
อ่าใช่ครับ
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันอืม
แล้วกระดาษกระดาษเขาให้มาทำอะไรคิดว่า
กระดาษลังอันนี้เชื้อไฟเชื้อไฟ
อ๋อไว้เผาไว้เผาบ้านคนส่ง
อืม อันนี้ก็เขาอาจจะให้เป็นแนวทาง แนวทางในการซื้อเบอร์
อ่าซื้อหวย
เขาบอกว่าอ่าเขาเขามีเบอร์สวยนะ
อ่าอ๋อซื้ออ๋อซื้อเบอร์ซื้อเบอร์โทรศัพท์
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่เขาว่านี่นี่เนี่ยซื้อแบบซิมอะไรอย่างเงี้ยเขามีเบอร์โทรศัพท์สวยๆให้นะ
อ๋อ อืม
อ่าครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะพวกเราฝากติดตามกันด้วย และถ้าอยากให้มารีวิวหรือว่าเป็นกล่องสุ่มเป็นอะไรอย่างนี้
อยากให้พวกเราทำอะไร
อยากอยากให้พวกเราทำอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ
ใช่
ก็ช่วงนี้ที่หายหายไปก็ ไม่ได้หายไปไหน พวกเรามีโปรเจกต์ใหม่กันตอนนี้ กำลังดำเนินโปรเจกต์กันอยู่ก็เลยไม่มีเวลามาทำคลิปตอนนี้ก็เราขยับเข้าสู่งาน production ก็ฝากติดตามนะครับผมที่เพจ เอ เจ Production ครับผมอย่าลืมนะครับผมเอ่อ Facebook TIDPAK .com ครับแล้วก็ Youtube Tidpak Hatyai ครับผมเอ่อ Instagram นะครับผม Tidpak Hatyai เหมือนกันครับสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ